การให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง อ่าพฤติกรรมคนใช่ไหมฮะเกี่ยวกับ โซปโอเปร่าหรือซินเดอร์ผู้ชายก็อยากจะเป็นองครักษ์ไงฮะ คือมีคนคนหนึ่งนะในกระเป๋ามีลูกเงาะแล้วก็จักรยาน เขาเดินเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย มึง เดี๋ยว รอห้าเสด็จมากูจะบอก คือคุณไปตั้งใจเรียนดีกว่านะมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้จริงไหมฮะ ไม่ตั้งเรียนจะเรียนกศนไม่รู้สอบเทียบยังมีอีกไหม หรือว่ามหาลัยเปิดแล้วก็ขึ้นกับว่า คุณเนี่ย จะ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการศึกษาก็คือยืมมาก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยไปพัฒนาตรงนี้มากกว่าที่จะไปเรื่อง อะไรเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะว่าอะไรเลยไหมเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเขาจะให้ยังมีอีกหลายกลุ่มเลยอุอุ อุลักลาโวยผีตองเหลืองใช่ไหมฮะ เยอะแยะไปหมด ที่ ยังจะต้อง ได้รับความช่วยเหลือกันน่ะ ทีนี้ก็มีคนนี้ก็เคยไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นดาวรุ่งอ่าก็ไปเสนอตัวว่า ตัวเองจะป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยเป็นบอดี้การ์ดให้อย่างเงี้ย แต่ว่า มีช่วงหนึ่งเขา ก็ไปขอเงินจากคนนี้นะฮะแล้วก็ ปรากฏว่าตอนหลังเขาไปรถคว่ำ แล้วก็คอหักก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีวิชาต่อสู้อะไรไงแบบพื้นฐานเขายังเก็บคอไม่ได้เลยไปคอหักตรงรถคว่ำอ่ะ แต่ว่าเจ้าของไอ้ไอ้เพื่อนนั่นน่ะเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้จ่ายเงินอะไรเต็มที่หรอก ก็คือความฝันคนเยอะไงว่าเคยเดินไปส่งอะไรไอ้คนสายนี้ก็อุ้มลูกมาแล้วเอาละ ก็เรื่องดาวพระศุกร์กับดอกโศกอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เกิด ประเด็นคล้ายหม่อมลูกปลาไปฝากลูกไอ้กบไงทีนี้ อ่าตอนผมสิบขวบได้นะฮะแล้วก็มีคนอายุสี่สิบได้สี่สิบห้าสิบเนี่ยเข้ามาหาผมตอนนั้นเข้ามาหาไปถึงยะลาเดินทางเป็น เกือบพันกิโลอะไรเงี้ยเขาก็ไปฟังเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นผมอายุประมาณสี่สิบถึง สี่สิบห้าเขาก็มาเจออีกเขาก็ขึ้นมาเป็นแปดสิบตอนนั้นเขาเกษียณแล้วก็ ลูกโตหลานโตแล้วไงฮะก็มีเวลาแต่เขาก็ยังสนใจเรื่องนั้นอีกแล้วก็ก็มาถามว่าตกลงนั้นมันเรื่องอะไร แต่มีคนก็มาบอกว่าเอ้ยคุณจะพูดน่าถือคุณต้องมีบ้านราคาเท่านี้มีรถมีครอบครัวอะไรเงี้ยเวลาคุณพูดแล้วจะมี power ไง แต่จริงๆแล้วผมบอกว่า คงไม่ต้องไปทำอย่างนั้นก็คือสิ่งที่ผมจะทำต้องทำก่อนแต่เขาสงสัยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรวะผมว่าในสองห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยลงได้สิบใช่ไหมเป็นปีเกิดผมไง แล้วสองห้าหนึ่งศูนย์นี้ สิ้นอยุธยาขึ้นกรุงธน แล้วสองสี่ห้าสามถ้าเกิดเป็นคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นี้ดาวหางฮัลเล่มาใช่ไหมฮะแล้วก็ รห้าสวรรคตก็เลยลงด้วย สิบ เนี่ยสำคัญแล้วก็ปีหนึ่งศูนย์นี้ก็ช่องเจ็ดเปิดใช่ไหมครับมหาลัยขอนแก่นก็เปิดเชกูล่าตายก็ปีนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนหัวใจครั้งแรกก็ในปีหนึ่งไอ้หนึ่งศูนย์แล้วก็อาเซียนเปิดไอ้ก่อตั้งก็หนึ่งศูนย์สะพานสารสินก็หนึ่งศูนย์ก็คือต่อเชื่อมระหว่างพังงากับภูเก็ตแล้วก็ยานเซอร์เวเยอร์หก ก็มีตรงนี้แหละ ถึงคุณอ่าคุณลุงอ่ะถึงได้ไปหาผมไง ทีนี้เล่ามาอย่างเงี้ยผมอ่ะหน้าที่ผมก็เตือนคนไปเรื่อยใครก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะไปผูกคอตายไงผมก็บอกอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิด อ่ามือที่มองไม่เห็นไงทำไมคุณก็ต้องไปผูกใต้พัดลมผมก็ต้องอธิบายพัดลม V W V ก็เป็น W อย่างเงี้ย แล้วก็เติมหอหีบเข้าไปบน V ก็เป็น V ก็ผมใช่ไหมครับลากับชลาอย่างเงี้ย แอนกับแฟนยังไม่เติม F ไว้ข้างหน้าเมื่อเขาเข้าใจอย่างนี้ก็คือว่าปัญหาหนักอกของเขาทั้งหมดเนี่ย มันถูก เราพยายามอธิบายเรื่องเครือข่ายไงฮะ ทีนี้การจะไปผูกคอก็ทั่วประเทศเนี่ยผูกคอก็คือ S นี่ก็คือ ขี้เถ้าก็คือนกฟีนิกซ์ไงเติม S ก็ไปเป็นสังวานสังวานก็คือ กรอบประตูหรือสังวานเพราะฉะนั้นหินตรงนี้ที่แปลว่าบานพับอยู่ระหว่าง S ที่แปลว่าขี้เถ้ากับอยู่ระหว่างสังวานนี่แหละครับ ทีนี้ ถุงเท้าใช่ไหมครับแปลว่าวา แต่ตัวนี้ถ้าไปเติมตรงนี้แปลว่าน้องสาวไงฮะ ทีนี้เลสเวลาผูกคอตายก็จะไปผูก กับ สายผูกรองเท้าไงฮะโดย บวกเป็นอัพ อ่ารองเท้าเป็นดาวไงฮะก็เลยก็ไปผูก รองเท้าไม่ให้รัดขาไงฮะ นี่ก็มาประเด็นของ อ่าคำว่าจมใช่ไหมวาริแอนก็คือว่าที่ว่า อัญชลีหรือว่าดังแล้ว จมได้ไหม อ่าแอปเปิลดังแล้วจมได้ไหมเขาก็ไปจะใช้โอกาสนี้แหละครับแล้วก็ต้องอธิบายอัดสัญลักษณ์ทุกอย่างให้ให้รู้เรื่อง ทีนี้ในตอนนั้นตอนที่นั้นก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวปุ๊บเขาก็จะตีข่าวเรื่องเด็กกินดินขึ้นมาเลยแล้วก็เรื่องสาธารณสุข เขาก็จะตีข่าวมาเชนิงประชดก็คือคนต่อแถวเป็นแถวเลยเขาไม่สนใจ ทำไอ้แฟนใหม่เขาให้หมอน้อยเด็กคนหนึ่งไปชี้ต้นไม้เลยเอาไปต้มกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสร้างนั้น งั้นสิ่งที่ผมบอกไงว่าไอ้สองห้าหนึ่งศูนย์ก็อะไรเขาก็สร้างเหมือนกับลิ้นดำอะไรอย่างเงี้ยสร้างบางคนก็บอกว่าเนี่ยคือกระสร้างขึ้นมาหลอกเอาตังค์อย่างเงี้ย ก็คล้ายกับกรณีผมอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ย้อนมาตรงนี้ อ่าตอนเด็กๆอ่ะเขาทำข้อมูลมาเยอะมากเลยผมร้องไห้ใช่ไหมฮะตอนพ่อผมเสียใจแล้วผมไปบอกคุณพ่อซักโก้ ใน โรงเรียนมานะ วัดเซนต์แอนดรูอ่าผมไปปุ๊บเขาก็จะจัดหาคนที่หน้าคล้ายพ่อผมเนี่ยมาอยู่ละแวกใกล้ผมหรือว่าผมพูดถึงนายพลคนนี้อยู่หลายครั้งเขาจะหาคนที่รูปร่าง <laughs> คล้ายนายพลเนี่ยมาไซโคผมจิตวิทยาไง ทีนี้ ไอ้ช่วงที่นักร้องนำโปเตโต้เสียชีวิตนี้เขาก็มีคนให้คนมาตั้งเครื่องนำน้ำอุ่นของผมก็คือตรงนี้ก็คือร้อนอุ่นเย็นใช่ไหมครับสวอมแปลว่าล้อมหรือว่าตอมหรือลุม วอมแปลว่าอุ่นใช่ไหมครับอุ่นอยู่ตรงกลางระหว่างร้อนกับเย็น เวนภาษาจีนใช่ไหมแปลว่าอุ่น ใช่ไหมครับก็มาตั้งเผื่อว่าถ้าช็อตไปจะได้จบๆไปสักทีตอนนี้มันมีข่าวเด็กสองคนไปเกาะลูกกงไงฮะโดยมีใครเอาสายไฟมาพาดพอช็อตปุ๊บแล้วก็กระตุกสายกลับไงฮะ แล้วก็เขาจะให้ข้างบ้านที่ว่าข้างบ้านนั้นพอดีมีสายผูกตรงนี้แล้วก็เป็นคนขอนแก่นไง ก็จะซวยไงคนข้างบ้าน ทีนี้ สิ่งที่ผมช่วยเหมือนกับ ตกทองหรือว่าเด็กจมน้ำอย่างเงี้ย หรือว่าถอยมาทับเด็กอย่างเงี้ยก็คือเหลนนะคนกลุ่มนี้เฮ้ย มึงเป็นชาวพ้าไม่เหรอเขาก็จัดฉากให้ถูกไฟช็อตแล้วก็มือขานี้ขาดไง เมื่อวานนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวเขาต้องการให้เห็นว่าเออเขาเป็นพวกทหารนะเขาจะมาหาข้อมูลเวลาผมไปเก็บของ ขายก็มีหมาไงแต่พอรู้อีกทีตอนเช้าก็คือมีข่าวว่ามีคนถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ลากไปอีกคนนึงก็ถูกมัดมือมัดเท้าใส่เสื้อสีชมพูก็ลากไปสิ่งวันรุ่งขึ้นนะ อ่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาจะเล่นงานคนก็คือว่างใช่คงแต่ไม่ว่างเติมตัวขีดหนึ่งมาก็แปลว่าไร้เดียงสาถ้าเติมแต้มแปลว่าฝนตก เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเล่นงานคนก็คือเล่นงานกับเด็กใช่ไหมไร้เดียงสาไงก็จะเกิดคิดแนบต่อรองนับไปว่า อ่า ยีบหลับหมอยไปแล้วว่านับเติม อี เข้าไปแปลว่าต้นคอที่แลมซ้ำก็คือค่าไถ่ เพราะฉะนั้นเขาก็สร้างหนังออกมาอีกมีเรื่องหนึ่งนี่คือ ผู้หญิงคนนี้โดนล้อมล้อมทั้งหมดเลยแล้วก็ทำพยายามทำให้เป็นคนโรคประสาทนะ พอดีเรื่องของเรื่องก็คือเขาได้เงินจาก มูลนิธิที่เป็นมรดกไง แล้วสุดท้ายคนที่ดีกับเขาที่สุดอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนเขาเนี่ยแหละก็กำลังจะหลอกให้เขากดเงินให้ไงเขารอบตัวทั้งหมด เหลืออ่าดิมเซปชั่นเงี้ยของอะไรนะ เอ่อ เอ่อเพกอะไรนะไอฮิวจ์แจ็คแมนนะอ่าที่ว่า ไปหลอกนักบัญชีให้ช่วยโอน โอนเงิน เข้าบัญชีตัวเองเงี้ยแล้วก็ใช้ ผู้หญิงของตนเองที่ไปแต่บังเอิญผู้หญิงคนนั้นมันรัก ตัวนักบัญชีจริงๆไง หรือเรื่องเหยี่ยวถลาลมนี่ก็เหมือนกัน ก็คือว่าไอหลี่ถังเนี่ยโดนกวนซื่อกวนซื่อเป็นพ่อบ้านเองแต่ก็พอพ่อของหลี่ถังตายเขาก็ใช้จังหวะนี้มาแต่ก็ไม่ได้ทำเพื่อ หลี่ถังหรือพ่อหลี่ถังเราก็ทำเพื่อตัวเองไงกวนซื่อ ทีนี้ปัญหาเวลาทำงานมันก็ลำบากอยู่แล้วไง เพราะว่าคุณจะเจอปัญหาใส่ร้ายวอนหมายถึงผู้ที่ถูกเลือกนั้น มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วก็ คุณก็ต้องเลี่ยงอบายมุขอีกสองกรณีนี้คุณก็ลำบาก ทีนี้บางกรณีก็จะคือ ผู้ชายขุนแผนกับ ขุนช้าง แซนด์วิชวันทองใช่ไหมแต่ถ้ามาอีกพวกหนึ่งก็คือมีหลวงมาน้อยอย่างเรื่องหนังเรื่องชาลอสโตนไงที่ว่า เป็นเมียน้อยร่วมกับเมียหลวงเนี่ย ข่มผู้ชายลงจมลงน้ำไง นี่ก็ทำกลับกันกับเหตุการณ์ที่สองหนึ่ง นี่ทำนองไอ้ทำนองพ่อลูกเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นเนี่ยพ่อนี่เขาเป็นข้าราชการนะ เขาก็ไม่ไม่พอใจลูกไงแต่ลูกนี่จะรับราชการเงินเดือนน้อยไงแกก็เลยก็เลยทำเขาจะสร้างปัญหานี้ก็คือว่า พ่อกับลูกเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ อย่างเช่นคังซี คังซีกับ ยงเจิ้นก็ไม่ถูกกัน แล้วยงเจิ้นกับเฉินหลงก็ไม่ถูกกันก็จะสร้าง แล้วประเด็นข้อนี้ก็คือ เนี่ยมีลุงคนนี้ แกทำงานธุรกิจเกี่ยวกับสนับสนุนเรื่องบุญไง แล้วตอนที่แกตายเมียแกก็หย่าก็คือไม่นอนกับแกเพราะตอนที่ตาย เขาก็ว่าแก มากๆอะไรเงี้ยตอนนอนนี่ ก่อนจะตายน้ำน้ำสติยังไหลไม่หมดผมบอกว่าถ้าไฟฟังนี้ก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอ เรื่องบัตรสีบัตรเถลิงไงแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องนี้ก็คือตัวพ่อเขาอะ ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับ เรื่องสนับสนุนการกุศลไงแต่คนที่มา กระตุ้นเขาอะเป็นที่แกเขาเป็นลูกไงเขาไม่เห็นด้วยอย่างนี้แต่ไปกระตุ้นเรื่องสุขนิยมก็คือเสพให้สนุกกินให้เมาดื่มให้สำราญอย่างเงี้ย แล้วแกก็พยายามจะยืนยันจุดนี้ให้ถึงที่สุดไง แต่ตอนแกตายก็อายุจะเจ็ดสิบกว่าแล้ว บางคนไม่รู้ไงมันมีเรื่องอย่างนี้อยู่ ขอบคุณครับ